การปิดการตั้งค่าโฆษณานะครับ การพนันออนไลน์นะครับ เมื่อเราเข้า Facebook นะครับ เราสังเกตที่มุมบนฝั่งขวามือที่รูปโปรไฟล์เรานะครับ ที่จะมีสามขีดนะครับ เรากดตรงนี้นะครับ แล้วกดคำว่าการตั้งค่านะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาหาดูนะครับ คำว่าเนี่ยครับโฆษณาการกำหนดลักษณะโฆษณากดเข้าไปนะครับ แถบฝั่งขวามือนะครับ มีสามแถบนะครับ ผู้ลงโฆษณาหัวข้อแล้วก็การตั้งค่าเรากดการตั้งค่าอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ หมวด หมู่นะครับ ที่เข้าถึงตัวคุณนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็หมวดหมู่ความสนใจ เนี่ยครับ เห็นไหมครับจะเยอะเลยนะครับ ตู้สล็อต ช้อปปิ้งออนไลน์ การแคมปิ้งนะครับ แล้วก็เลือกตู้สล็อตนะครับ สมมตินะครับ เราก็กดคำว่าลบออก นะครับ เรามาดูเกมคาสิโนลบออก การกู้เงินก็ลบออกนะครับ คาสิโนลบออก การพนันออนไลน์ลบออก นะครับ อันไหนที่เราไม่ชอบเราก็ลบออกได้นะครับ หรือเราไม่รู้นะครับ ลอตเตอรี่นะครับ ก็ลบออก มีเยอะนะครับ การกู้เงินพวกนี้นะครับ ที่เราไม่สนใจนะครับ วัตถุมงคลนะครับ ก็ลบออกเหมือนกันพวกนี้นะครับ ถ้าเราไม่ชอบนะครับ นะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ เราก็หาดูนะครับ เยอะมากนะครับ มันจะมีทุกหมวดหมู่นะครับ หลักๆเราก็ลบพวกการพนันตู้สล็อต ตู้เกมอะไรพวกนี้ออก นะครับ นะครับ ลองเลื่อนดูครับ นะครับ ตัวไหนที่เรากดแล้วนะครับ มันก็จะขึ้น นะครับ ยกเลิกนะครับ สมมุติ เราจะเปลี่ยนกลับนะครับ มาเพื่อสะดวกผลแล้วก็กดคำว่ายกเลิกนะครับ มันก็จะกลับมาเห็นนะครับ ส่วนนี้มีประโยชน์หรือไม่ก็กดใช่ให้เขานะครับ โอเคครับ แค่นี้ก็น่าจะเรียบร้อยนะครับสำหรับการปิดโฆษณา นะครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม